การรับน้องหน่อยนะพวกเราก็เคยผ่านการเรียนนะครับแล้วก็มีการรับน้องมหาวิทยาลัยต่างๆวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะปรากฏว่าเรื่องรับน้องโหดเนี่ยก็ยังไม่หมดไปจากสังคมไทยนะครับล่าสุดถูกเปิดเผยมาจากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับที่ภาคพยัพเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ
มีการแหกกฎนะครับพานักศึกษาไปรับน้องนอกสถานที่นะจนได้รับบาดเจ็บ เรื่องนี้ฮะพี่
ก็คือจริงๆแล้วเป็นพี่สาวของนักศึกษาคนนี้ครับเขาเอาไปโพสต์ทาง Facebook ว่าน้องเขาเนี่ยระดับปวสปีหนึ่ง แผนกวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยนะครับ
อ๋อเนี่ยฮะ
ก็พาโดนพี่เนี่ยพาไปรับน้องพร้อมกับเพื่อนอีก13คน ก็อยู่ๆก็เรียกว่าไปกันตั้งแต่เย็นยันกลางดึกเลยครับให้ไปกิ้งกลางทุ่งนา
โอ้โห คือจริงๆมันไม่ใช่กิจกรรมที่เขามหาวิทยาลัยเขาจัด
ให้ ใช่แล้ว
ไปกันเอง
ใช่ไปกิ้งกลางทุ่งนาพอเป็นแผลก็เอาน้ำเกลือราด
โอ้โห
อืม ฆ่าเชื้อ
คือประเด็นคือเด็กคนเนี้ยเขาเป็น
อ๋อเขาทำแผลให้ป่ะ
โรคความดันสูงอยู่แล้วไงพอแล้วอาการมันก็เลยกำเริบพอพี่เขาเห็นน้องเขา
ฮะ
ไม่ค่อยดี ก็เลยโมโหไปโพสต์ แต่ประเด็นก็คือไอ้เด็กคนเนี้ยกลับกลายเป็นฝ่ายโดนกดดันหลังจากเป็นข่าวไปว่า โดนเพื่อนโดนรุ่นพี่กดดันตัวเองนี่คิดอยากจะลาออกซะเองเลยนะ
หลายครั้งครับหลายกรณี
คือ คือจะเป็นฝ่ายหนีเองเลยอาจจะในที่สุดเรื่องก็ไปถึงระดับ อธิการนะครับ
ครับ
ก็ทาง รองศาสตราจารย์ดรธีรศักดิ์อู่รัตนานนท์นะครับรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและการนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
จากการสอบเบื้องต้นเนี่ยยอมรับ รุ่นพี่ที่เกี่ยวข้อง15คนเขายอมรับว่าพารุ่นน้องปวสปีหนึ่งเนี่ยไปนอกสถานที่จริงและทำโดยไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัย
ครับ
ก็ตอนนี้เขาได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความผิดรุนแรงนะครับจะลงโทษเริ่มตั้งแต่ อันดับแรกคือหักคะแนนจิตพิสัย
ครับ
2ภาคการเรียน1ภาคเรียน และรุนแรงที่สุดก็คือไล่ออก
โอ้
แต่เขาบอกด้วยนะถ้าเกิดญาติของนักศึกษาชายเนี่ยจะไปแจ้งความเอาผิดทางมหาลัยจะไม่ช่วยนะครับ
เนี่ยฮะ
ก็โทษอาจถึงไล่ออกนะครับ
ตอนนี้อยู่ถึงขั้น พักการเรียนนะหรือไงฮะ
ตอนนี้หักคะแนนจิตพิสัยก่อน
อ๋อ
อืม
นะฮะแต่ว่าดูน้องที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยเขาก็ไม่ได้โดนคนเดียวนะหลายคนก็โดนนะ
แต่
มีคนหนึ่งอายุ19ปีเป็นนักศึกษาเหมือนกันเนี่ยลักษณะเดียวกันนะมีให้แก้ผ้าเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ทำโทษต่างๆนานากิ้งไปตามทุ่งนาอย่างที่พี่บอกเนี่ย
ครับ นั่นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับ
จนตัวเป็นแผล ปัญหาคือว่าเอาน้ำเกลือเนี่ยน้ำผสมเกลือเนี่ยมาราดที่ตัวอีกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นโอ้โหมันก็เจ็บปวดแสบปวดร้อนอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยฮะ นะ
แต่ผมไปไล่ดูข่าวเก่านะครับเมื่อปี 58นี่ที่นี่ก็เคยมีข่าวมาแล้ว
อืม
เป็นลักษณะเหมือนเป็นภาพเอารุ่นน้องมานอนคว่ำหน้าอยู่บนโคลนนะครับ
อืมนะ
แต่เขาก็บอกว่าเป็นการ เป็นถ่ายมุมออกมาดูเป็นอย่างนั้นนี่จริงดูเป็นอย่างนั้นไปเองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ขนาดนั้น
นะ
อืม
เราดูกันอันนี้ก็ยังถือว่าเบาอะ ถึงตายก็รับกันมาแล้ว
ใช่
นะ
ใช่ครับ